เมื่อนี้ก็สิบ่เห็นภาพกินข้าวแบบเหมือนเคยตั้งกล้องนะคะ เพราะว่าขาตั้งกล้องหัก ดังนั้นก็จะใส่มือถือซับหน้าซับหลังลบไปลบมานะคะ เพราะว่า iPad ยังอัปโหลดบ่ทันได้เสร็จนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแม่น้อยจะเคลียร์กับ ศูนย์ควบคุมอินเทอร์เน็ตอีกเทื่อนึงนะคะ พอพ่อใหญ่เราคุยเราบ่รู้เรื่องเดี๋ยวแม่น้อยจะคุยเอง อาทิตย์หน้าลบมาจากโรงพยาบาลแข็งแรงนิดหน่อยละ เดี๋ยวจะเป็นให้พ่อใหญ่โทรแล้วเดี๋ยวแม่น้อยคุยกับเขาเองนะคะ รู้สึกว่าเพิ่มเน็ตแล้วมันบ่เข้ามานะคะ
Tack fisk nu. Ja, det var här
Jag har ta för det också.
Ja, ja. Okej.
มันมีสถานที่ตั้งกล้อง Tänka vad vi jättenöj. <laughs> Solen också. Solen.
Ören.
Solen. ว่าเอาให้เขาเครื่องนึงดีใจว่าสัตว์เมียพ่อใหญ่กับแฟนใหม่ เมียปาดให้เครื่องนึง บ่ได้บ่มีหยังกันนะคะถือกันไปกินเหล้าไปเที่ยวนำกันกับแฟนพ่อใหญ่ กับเมียพ่อใหญ่กับ แฟนใหม่เพิ่นก็ถือกันครอบครัวอยู่เป็นหมู่กันน่ะมีหยังเอิ้นหากันของในบ้านพังเขาก็มาจัดการให้นะคะแฟนใหม่ ของพ่อแฟนใหม่เมียเก่าเราน่ะ เมียเก่าเรากับเมียน้อยก็ไปกินนำกันเที่ยวนำกัน ไปเที่ยวเรือเมานำกันกินเหล้าตำแก้วกันอยู่ เห็นแม่ใหญ่น้อยหากเมาเรือ เรากับพ่อใหญ่พากันนั่งเฝ้า ให้แม่น้อยนอนในโซฟาสองคนก็นั่งกินเหล้าท่าจนแม่น้อยฟื้น คันแม่นเมืองไทยบ่ได้ดอกคันเมืองไทยมันกัดแข้วใส่กันเพราะว่า นิสัยคนไทยก็ฮู้ๆอยู่เนาะ ว่าสิยอมได้ ใช่ไหมใช่ไหม นี่แหละระบบระเบียบการกินอยู่ของคนไทยกับคนฝรั่งมันแตกต่าง โย ไม่ได้ยิงฟอระ Äta kväll inte restaurang det är okej om restaurang jävla tråkig här พ่อใหญ่ตัดแล้วมันเหียสายเหียไส้ก็เลยว่ามันก็เฮ็ด กินกันจั่งซี้ล่ะ โอ้ นี่นะจ๊ะจะให้เบิ่งตัดมาแล้วนะคะ บนจานไม่ใหญ่น้อยนะคะเห็นบ่คะ ของพ่อใหญ่ก็จะนูนนะคะ พ่อใหญ่ก็เอาเรามาอีกเหมือนเดิมนะจ๊ะวอดกาคนละขนาดเหมือนเดิม วันนี้จะดื่มแต่พรุ่งนี้ว่าจะไม่ดื่มนะจ๊ะเพราะว่าวันอาทิตย์ยังไงต้องนอนให้ได้เต็มที่เพราะว่าวันอาทิตย์นี่ก็อดอาหาร6 โมงแลงนะคะ6 โมงแลงนี่ก็บ่กินแต่ว่า4 ทุ่มก็ยังทันอยู่ถ้าหิว หลังจากนั้นก็ไม่ควรที่จะกิน Ska smaka. ซีมค่ะซีมนะคะสริม นี่เลย ฉ่ำฉ่ำฉ่ำ กด
Take more.
เด็ด Jag kan jag lämna på det.
Mm.
Efter jag fixar till lärare. <gasps> Tårta. Sen andra lärare kommer. Jag sa, varsågod. Den där för fortune, bara för personal. Säkert. Ja, säkert. Varsågod. En lärare på andra kommer igen. Åh, jag känner luktar klart. ดียกหงเลย เมียหน่อยเอาเรื่องเค้กมื้อนี้นะคะ เอาให้คู่แสนจะดีใจ เพราะว่าคนบ้านนี่เขาบ่ค่อยให้หยังกันนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเป็นเงินนะคะ หน่อยนักหน่อยหนา แต่เขาก็จะมีให้กันอยู่ แต่บ่ได้เป็นแบบของหลายๆแบบนี้นะคะ ยังไม่หน่อยให้ยังสิบ่มีดอก ก็จะให้เป็นของขวัญชิ้นน้อยๆ หรือส่วนมากจะเป็นดอกไม้ซะมากกว่านะคะ ให้กันเป็นดอกไม้ซะมากกว่านะคะ เพราะเฮ็ดเค้กไปให้ เพราะว่าเค้กชิ้นที่แม่น้อยเฮ็ดไปเนี่ย แพงนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินหรือว่าสั่งร้านเฮ็ดนี่แพงนะคะ ขนาดเฮ็ดเองก็ยังเบิดหลายอยู่ แต่ของทุกอย่างที่เขาซื้อมาเฮ็ดมันก็เหลือ เขาก็ได้กินอยู่ในบ้านเขาอีกนะ แม่น้อยบ่ได้มาตรงนั้น เค้กกับขนมกับของขวัญ สโกล
Skål.
เค้กกับขนมกับของขวัญนั่น แล้วก็ขนมเค้กทั้งหมดที่เอาไปโรงเรียนมื้อนี้ เงินรายได้แม่น้อยมื้อนี้ พอดีกันเป๊ะ
Bara personal hit.
ครับ
Mm.
Vem kan få complete jävla över 20 en tårta direkt inte.
Nej. But I mean, these people was Muslim. Inte äta skinka.
Nej, alla svenskar som det är det.
Mm. Ja.
พ่อใหญ่ว่า สำหรับมีแต่ครูบ่กินห้อยก็บ่ได้เฮ็ดให้ซุมหมู่เนาะมีแต่แขก มันสิกินเป็นติหมูมันสิกล้ากินควินก้านะก็คือ เนื้อตรงสะโพกหมูน่ะเอาง่ายๆเนี่ยควินก้าเนี่ยตรงสะโพกหมูน่ะ แขกมันเห็นหมูมันก็ย้านแล้วโดดความไปพุ่น3วัดพุ่นเนาะ ตอนแรกว่าเซตอาหารไทยไปเลี้ยงขึ้นไปขึ้นมาเฮ็ดไปสู้สิบ่กล้ากินของกูอีกแล้วเนาะมา สู้แห่งย่านหมูอยู่ เดี๋ยวนะเปลี่ยนใจเฮ็ดเค้กให้ครูดีกว่าเนาะ พอใจภูมิใจนะจ้า
Skål.
อ๋อ ไงวะส้นแก้วก้อนหั่นบ้าส้นเป็นเมื่อกี้ เงินบ่หลายดอกแม่ บ่ซีเรียสเพราะว่า เท่ากับเงินรายได้ไม่น้อยมื้อนี้นะหักภาษีแล้ว สำหรับซื้อของซื้อหยังมาเฮ็ดแล้วก็ของขวัญทุกสิ่งอย่าง แต่ก็เหลือกินอยู่บ้านพร้อมนะ ไม่ เพราะจริงๆมื้อนี้ก็บ่ได้เรียน บอกครูว่าฉันยังบ่ไปเด้อโกน
Skål.
บอกครูว่ามื้อนี้ฉันสิเข้าโรงเรียนสายนะ ฉันบ่เรียนนะแต่ว่าฉันสิมาพร้อม ของกินครูบอกบ่เป็นหยังบ่ต้องคิดหยังหลายว่าซั่นเอาแต่เธอสิมา ฉันก็ให้เงินเธอคือเก่าล่ะเพราะมันต้อง แต่คนเคยเป็นคลิปผ่านๆมาแม่บอกแล้วนะแต่บ่ไปสิถือกากหมายเท่าใด ได้เงินหรือบ่ได้เงินเคยบอกแล้วนะแต่นี่แม่บอกครูไว้แต่เมื่อวานแล้วนะคะ ว่าฉันมาแต่ฉันมาสายนะเพราะฉันจะมาพร้อมอาหาร ครูเลยว่าบ่เป็นหยังฉันจะเขียนให้เธอแบบว่าเธอมาโรงเรียนปกติ เพราะว่ามันเป็นมื้อสุดท้ายของเธอเขาเข้าใจ เท่ากับมื้อนี้รายได้ไม่น้อยก็ได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาต่อคลิป2นะจ๊ะเดี๋ยวมันจะยาวแล้วมันจะอัพไม่ได้